สวัสดีครับ คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรครับ
แม่ประมวลจ้ะ
แม่ประมวลอยู่หมู่บ้านอะไรครับแม่
หมู่บ้านหนองหัวช้าง
ตำบลครับ
กลางเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแม่
จ้ะ
แม่ใช้ไข่มุกมังกรของผมไปแล้วรู้สึกว่าจะสองปีเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
คุณแม่ใช้ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับนำไปใช้กับอะไร
ใส่กับมันจ้ะ
ใช้กับมันใช้กับมันเป็นยังไงบ้างครับแม่ตามความรู้สึกที่เราใช้มาสองปี
ก็ใส่ดีอยู่จ้ะเฮ็ดให้ดินเขาอั่น
เหลือซุย
เป็นอ้วนซุยเฮ็ดให้ มันนั่น ดินหลวมดินหยัง
มันหัวใหญ่ขึ้น
มันหัวใหญ่เนาะ
มันหัวใหญ่
อืมปีปีปีว่างหันแม่ใส่ของผมเราแม่ได้จักตันครับ
ก็ได้หลายตันนี่เด้
อื
อืมหกเจ็ดตันเนาะ
ม ไล่ไล่ไล่หกเจ็ดตันเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าได้อยู่
อืมไล่เจ็ดตันนะครับ
อืมโอเค ครับแม่มีอะไรอยากจะแนะนำเกษตรกรที่ไม่เคยใช้บ้างไหมครับ
อยากลองเปิดใจใส่บ้างเนาะแม่เนาะ
จ้าก็อยากให้ใส่น้ำอยู่
ลองลองดูนะแม่เนาะ
มันก็ใส่ดีอยู่ปุ๋ยอั่นมังกรนี่
ครับผมไข่มุกมังกรนะครับ
ครับผม
จ้า
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ